สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูคิมนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพูดถึงเสียงค่ะเสียงในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่เอ๊เสียงที่เราได้ยินเนี่ยมาจากไหน เช่น เสียงนี้ค่ะ หรือแม้กระทั่งเสียงนี้ค่ะ เพราะไหมล่ะคะ แล้วถ้าเวลาเราพูดล่ะคะเสียงมาได้ยังไงเสียงก็มาจากกล่องเสียงนี่เองค่ะวิธีการนะคะนักเรียนลองจับไปที่คอนะคะ อ่าพอจับไปที่คอแล้วเราก็ลองพูดคำใดคำหนึ่งออกมาก็ได้เช่น ครู เป็นยังไงคะนักเรียนรู้สึกว่าเอ๊ะคอตัวเองสั่นๆหรือเปล่า รู้สึกเหมือนกันไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะเด็กๆเสียงนะคะเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุค่ะแม้กระทั่งเสียงของเรานะคะที่ได้ยินทุกวันนี้นะคะก็คือเกิดจากการสั่นสะเทือนของเส้นเสียงในลำคอค่ะและก็เสียงดนตรีชนิดต่างๆด้วยนะคะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นการดีดสีตีหรือว่าเป่าก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุทั้งนั้นค่ะยกตัวอย่างง่ายๆเวลานักเรียนเห็นคนเล่นกีตาร์นะคะเวลาเขาเล่นกีตาร์เขาต้องดีดสายกีตาร์ไปด้วยถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ดีดจะมีเสียงเกิดขึ้นไหม ไม่มีค่ะหรือแม้กระทั่งคนตีกลองถ้าหนังหน้ากลองนะคะไม่สั่นมันก็จะไม่มีเสียงเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องเสียงเดี๋ยวนักเรียนไปดูกันเลยค่ะ
เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียง เราสามารถทดลองการเกิดเสียงด้วยวิธีสนุกๆเหล่านี้ครับ การดีดเส้นเอ็น การดีดเส้นเอ็นที่ขึงบนแผ่นไม้ เส้นเอ็นจะสั่น และเราจะได้ยินเสียงจากการสั่นของเส้นเอ็น การเคาะส้อมเสียง เมื่อใช้ค้อนยางเคาะที่ขาส้อมเสียงข้างใดข้างหนึ่ง จะทำให้เกิดเสียง และลองใช้นิ้วแตะที่ขาส้อมเสียง จะรู้สึกว่าขาส้อมเสียงมีการสั่นสะเทือน นี่นะครับทำให้เกิดเสียง การดีดไม้บรรทัดให้สั่น ใช้มือกดไม้บรรทัดข้างใดข้างหนึ่งไว้ที่โต๊ะ แล้วอีกข้างหนึ่งยื่นออกมา ดีดส่วนที่ยื่นออกมาพ้นโต๊ะ เราจะสังเกตเห็นการสั่นของไม้บรรทัด การเกิดเสียงจากเครื่องดนตรีต่างๆ ทั้งการดีด สี ตี เป่า จะมีการสั่นสะเทือน จะทำให้เกิดเสียงได้หลายแบบครับ ระดับของเสียงมีความดังที่แตกต่างกันตามที่มาของเสียง เราควรระมัดระวังเสียงที่มีความดัง เพราะอาจเกิดเป็นอันตรายต่อการได้ยินนะครับ